สวัสดีค่ะ รู้กฎหมายไปกับอัยจา วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ ศาลไทยมีกี่แบบนะคะ เพราะว่าเมื่อวาน ได้ฟังข่าวของบิ๊กโจ๊กใช่ไหมคะ ก็มีคำสั่งของศาลปกครอง ตรงเนี้ยเราจะมีมันเป็นประเภทของศาลในไทย ซึ่ง ศาลไทยมีทั้งหมด 4 ศาลด้วยกันนะคะ ก็คือมีศาลรัฐธรรมนูญ เขาจะทำคดีเกี่ยวกับพวกรัฐธรรมนูญต่างๆอย่างเงี้ยค่ะที่มีการพิพาทกัน 2ก็คือศาลปกครองที่ คดีของบิ๊กโจ๊กไปอยู่ที่นั่น ศาลปกครองเนี่ยจะเป็นคดีเกี่ยวกับรัฐเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าหน่วยงานรัฐอันนี้ที่มีปัญหากับประชาชนหรือว่าเอกชนใช่ไหมคะแล้วก็3เลยก็คือศาลยุติธรรมคือศาลทั่วไปนี่แหละค่ะที่มีการพิพาทกันเป็นคดีแพ่งคดีอาญาก็จะไปขึ้นศาลนี้กันส่วนศาลที่4คือศาลทหาร ศาลทหารก็เป็นคดีของทหารโดยเฉพาะซึ่งเขามีกฎเฉพาะเกี่ยวกับทหารตรงนั้นอยู่แล้วซึ่งแยกนอกออกไปเลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของศาลยุติธรรมที่มันเกี่ยวกับชีวิตประชาชนพวกเรามากกว่าศาลอื่นๆยกเว้นว่าเราไปมีประเด็นปัญหากับพวกองค์กรของรัฐเราก็จะไปในส่วนของศาลปกครองนะคะแต่ว่าเรามาพูดถึงศาลยุติธรรมมี3ชั้นด้วยกันก็คือมีศาลชั้นต้นมีศาลอุทธรณ์แล้วมีศาลฎีกานะคะ ในส่วนของศาลชั้นต้นถ้าเกิดว่ามีคำตัดสินออกมาแล้วโจทก์หรือจำเลยเนี่ยไม่พอใจในคำตัดสินนั้นๆอยากจะอุทธรณ์เพื่อให้มีการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ ยื่นศาลอุทธรณ์ได้ แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจอีกก็สามารถจะฎีกาต่อได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจุบันนี้ระบบศาลฎีกาไม่ได้รับทุกคดีเข้าไปพิจารณาแล้วนะคะ มันจะต้องขออนุญาตเข้าไปก่อนซึ่งบางคดีก็ได้บางคดีก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับศาลฎีกาว่าเขาจะอนุมัติรับพิจารณาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วนศาลไทยเนี่ยปัจจุบันเป็นระบบกล่าวหานะคะ ก็เรานึกถึงเปาบุ้นจิ้นก็ได้ บางคดีของเปาบุ้นจิ้นเนี่ย เป็นการกล่าวหาแต่ว่าในส่วนของท่านเปาเนี่ยเขาจะมีจันเจ้ามีหวังเฉามีหมาฮั่นใช่ไหม ที่เป็นคน ไปหาหลักฐานไปรวบรวมหลักฐานไปหาพยานมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานำสืบกันแล้วก็พิจารณาตัดสินกันแต่ว่าศาลไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะโจทก์จำเลยทั้งหลายถ้าคุณจะฟ้องคุณต้องรวบรวมหลักฐานของตัวเองแล้วก็รวบรวมพยานรวบรวมวัตถุพยานต่างๆเองให้มากที่สุดแล้วก็นำยื่นให้กับทนายหรือว่าตำรวจนะคะแล้วแต่ว่าเป็นคดีแบบไหนนะคะก็จำง่ายๆค่ะแค่นี้ ก็สำหรับรู้กฎหมายไปกับอัยจาวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูข่าวได้อย่างเข้าใจและสนุกนะคะ แล้วก็หากมีประเด็นอะไรก็เม้นถามมาได้เลยแล้วก็กดหัวใจแล้วก็กดรีโพสให้จาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้จาค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ